สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเล่าข่าวต่อเนาะว่าทำไมคืนวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ที่จะมีการ หยุดยิงกันนะคะ ก็คือไปตกลงที่มาเลเซียกันเนาะ แล้วบอกจะหยุดยิงกันนะคะ อันนี้ก็เลย จะมาพูดว่าเหตุผล ทำไมมันยังมีต่อเนื่องไปจนถึง เที่ยงคืน ยี่สิบ นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ที่ทางเกาะกงเกาะกูดนะคะ ที่กำลังปะทะกันเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างจะต้องรักษาพื้นที่ของตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วทาง ตาเมือนทมตาควายนะคะ ช่องบกช่องอันมาที่มันปะทะแบบ แรงมากเนี่ย ด้วยเหตุผลว่าการหยุดยิงโดยไม่มีเคลื่อนไขเงื่อนไขเนี่ย ตอนเที่ยงคืนเนี่ย ใครหยุดอยู่ตรงไหน เที่ยงคืนต้องหยุด แล้วตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ ของฝั่งนั้นทันทีนะคะ ไทยเราถึงต้องนะคะ สูญเสีย นะคะ รอสามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ นั่นแหละค่ะ ที่ออกไปยืนประจันหน้า ในครั้งนี้แหละค่ะเนาะ แล้วก็ สามารถรักษาภู นะคะ มะเขือแล้วก็ ปราสาทตาควายไว้ได้นั่นแหละค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยคุย ค่อยคุยข่าวต่อเนาะ โอ้ย บอกมื้อนี้เว้าติดติดกันทัดพี่น้องเอ้ย ฟังข่าวหลาย อ่ะ มาฟังกันค่ะ
ข้อจะตกเป็นอาชญากรสงคราม ตามธรรมนูญกรุงกรุงโรม และผิดอนุสัญญาเจนีวา จริงๆน่าจะตกไปเป็นอาชญากรสงครามแล้วนะ เพราะมันลงทั้งเด็กใช่ไหมทั้งโรงพยาบาล อาจารย์ยังบอกว่ายังไงสองผู้นำที่ไปคุยกัน
กรณีที่สองผู้นำไปคุยกันที่มาเลเซียนะคะ แล้วก็มีตัวแทนจากสหรัฐกับจีนร่วมรับฟังด้วย เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเป็นตัวกลางในการพูดคุยก็เหมือนเป็นเจ้าภาพอะค่ะ เพราะว่าใช้ภาษีมาขู่เรา ส่วนจีนก็ถือเป็นพี่ใหญ่ของภูมิภาค ซึ่งจีนมีความสำคัญนะคะอาวุธหลายอย่างของกัมพูชาอย่าง
ใช้ภาษีมาขู่ไทยนะคะ
พี เอช แอล ศูนย์สาม ก็มาจากจีนค่ะ เพราะฉะนั้นไทยต้องทำงานอย่างหนักและพูดคุยกับจีนด้วยว่าไทยต้องการสันติภาพนะคะ หลังจากนี้ค่ะ ส่วนตัวมองว่าจริงๆ เรื่องของสหรัฐอเมริกาที่มีการขู่เรื่องภาษีเนี่ยทรัมป์ก็ทำแบบนี้กับหลายประเทศในการเข้าไปเป็นตัวกลางเหมือนกัน ส่วนจีนเนี่ยน่าจะช่วยได้มากกว่า เพราะว่าสองประเทศเขาก็คานอำนาจกัน และเราก็ไม่ควรจะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ
ใช่ อันนี้ถูกต้องค่ะ ไม่ควรเลือก
เนี่ยความจริงหยุดยิงตอนเที่ยงคืนแล้วเนี่ยต้องหยุดหมดนะฮะไม่ควรจะมี การยิงกันอีก นะครับผมเข้าใจฝั่งเราเนี่ยหยุดจริง นะครับแต่พอฝั่งเขายังยิงเข้ามาเลยทำให้มีการ ยิงกันต่อหรือป้องกันตัวด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ผมวิเคราะห์ว่า เขาต้องการที่จะกินแดนให้มากที่สุด เพราะว่าพอหยุดยิงจริงแล้วเนี่ยมันจบแค่ไหนก็จบแค่นั้นไงแล้วมาเจรจากันต่อ ดังนั้นเนี่ย คือเหมือนช่วงเวลาก่อนหยุดยิงจริงต้องให้ มากที่สุด อย่างน้อยนะครับเมื่อเกินเที่ยงคืนมาก็อย่างน้อยที่แม่ทัพแม่ทัพภาค ของเราคือแม่ทัพภาคสองของเขาคือแม่ทัพภาคสี่กับห้าจะมาเจรจากันพอต้องเจรจาปั๊บเนี่ยต้องจบจบจริงละพอถึงระดับแม่ทัพเนี่ยมานั่งคุยแล้วถ้ายิงต่อเนี่ยผิดแน่นอน มันเหมือนว่าไม่รู้ไงใครยิงใครกันบ้างเขาเขาจะกล่าวอ้างว่าเรายังยิงได้เหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยวิเคราะห์แบบแบบนี้นะครับถ้าเราจะกล่าวหาเขาเราต้องมีหลักฐาน ถามว่าทางฝั่งกัมพูชาจะหยุดจริงไหม ผมมองว่าการหยุดยิงเนี่ยนะครับฝ่าย
เห็นไหมคะ เสียงมันยังมีอยู่ต่อเนื่องเนาะ
กัมพูชาก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพราะเป็นทางลง ของรัฐบาลกัมพูชาด้วยผมวิเคราะห์แบบนี้นะครับ พอรบกันห้าวันเนี่ยดูว่าฝ่าย กัมพูชานะครับสูญเสียมากกว่า เพียงแต่ตัวเลขเขาเนี่ยนะครับบอกว่าแค่ห้าคนเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่ไม่จริง นะครับเพราะว่า
โกหกค่ะ
ตัวเลขของ ของศพ ของทหารกัมพูชาที่เราให้ส่งคืนให้เขาเนี่ยสองครั้งประมาณสิบเจ็ดคน ครั้งสิบเอ็ดคนสิบสองคนอีกครั้งหนึ่งห้าคนเนี่ย มันก็เกินกว่าห้าคนแล้ว
อืม
นะครับ การที่เขาแถลงตัวเลขต่ำ ทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ในกัมพูชาได้ดีขึ้น
เดี๋ยวก็ได้
นะครับตัวเลขการสูญเสียต้องน้อยที่สุด นะครับเพื่อให้อะไรครับเพราะถ้าสูญเสียมากเนี่ยความสูญเสียมันจะกระทบไปถึงรัฐบาล
ไปแล้วครับ
ฮุนเซนฮุนมาเน็ตด้วย เพราะถ้ารบกับประเทศไทยแล้วสูญเสียมากคนก็จะวิจารณ์ว่าเรามารบกับประเทศไทยทำไม พอหยุดยิงปั๊บมันห้ามเคลื่อนย้ายกำลังไง
มีแบ็คไง
ไปแล้วครับ
นึกออกไหมฮะก็แปลว่าหยุดยิงที่ที่ไหนเนี่ยชายเขตแดนเป็นของใครก็เป็นไปตามนั้นแล้วเจรจากันอีกทีหนึ่งห้ามยิงห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง
มันจะเป็นข้อได้เปรียบในการเจรจาด้วย
เห็นไหมคะ ฟังจากนะ ผู้รู้เนาะ หยุดยิงตอนเที่ยงคืน หยุดแล้ว ใครอยู่ตรงไหน แผ่นดินเป็นของคนนั้น นะคะ ไทยเราถึงต้องรักษาปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควายไว้ให้มั่นนั่นแหละค่ะ ภูมะเขือด้วยใช่ไหมคะ ทุกคนที่เราติดตามข่าวนั่นแหละ เพราะว่าในคืนวันที่ยี่สิบแปดคือ สุดยอดนะคะ คือทั้งกว่า ตั้งแต่เจเริ่มเจรจากันน่ะ มันก็มีแล้วใช่ไหมคะ ยิ่งมาช่วงดึกๆนี่โอ้โหนะคะ เสียงสนั่นหวั่นไหวนั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะรักษาพื้นที่ของตัวเอง นะคะ ไทยเรา มายเลิฟเจเจ ขอชื่นชมทหารหาญกล้าของประเทศไทย ทุกๆท่าน แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกท่านแหละเนาะ สามารถยึดได้ สิบเอ็ด พื้นที่ กลับมาเป็นของประเทศไทยดังเดิม คำว่ากลับมาเป็นของประเทศไทย เพราะว่าเขมรขึ้นมายึดตั้งแต่ปี ห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากสัญญา สนธิสัญญาที่ รัฐบาลนะคะ ได้ไปเซ็นไว้กับ เขมรนั่นแหละนะคะ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ให้ สิทธิทหารเขมร ขึ้นมาบนปราสาทนะคะต่างๆในประเทศไทยบนผืนแผ่นดินไทยได้จากนักการเมืองล้วนๆ นะคะ พอ มันเป็นนโยบายของรัฐบาล ทหารเขาก็ทำอะไรไม่ได้ขึ้นมา ประท้วงไปก็เท่านั้นเขมรมันไม่เคยฟัง ไม่เคยใส่ใจที่จะฟังการทักท้วง ห้าร้อยหกร้อยก็แล้วแต่ ที่ประท้วงไป จนมันขึ้นมาประจำการสร้างกระเช้าขึ้นมาสร้างนะคะบันไดขึ้นมามากมายเนี่ย ในยุคลุงตู่ไม่ได้ทำเพราะอะไร เพราะเขมรไม่กล้าพูดไม่กล้ามาแสดงตัวตนว่าอยากจะได้สามปราสาทกับหนึ่งช่องบกและเกาะกูด แต่พอยุคเพื่อนขึ้นมาบริหารประเทศ เอาแล้วเพราะมันมีข้อตกลงอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่งั้นจะบอกว่าแค่โทรมาอยากได้อะไรจะจัดการให้ เห็นไหมไม่ต้องไปฟังแม่ทัพภาคที่สองเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราเขาเป็นคนฝั่งตรงข้ามกับพวกเรา พวกเราก็คืออะไร ก็คือ นะคะอิงกับ ฮุนเซนไง ฝั่งเดียวกัน ทหารไทยแม่ทัพภาคที่สองประชาชนเป็นฝั่งตรงข้ามกับเขา นี่แหละค่ะ นะคะ มันจึง ทหารจึงทำอะไรไม่ได้ในช่วงนั้นพอมาเจอยุคนี้กระทั่งคลิปหลุดนี่แหละค่ะ ทหารถึงรู้ความจริงว่ามันมีการตกลงกันแบบนี้ จนกระทั่งประชาชนรับไม่ได้ ก็เริ่มนะคะ ที่จะมีปากเสียงตั้งแต่รัฐบาลมาจนถึงประชาชน ต่างคนต่างเอาประชาชนเข้าหากันจนกระทั่งไทยเราก็ไม่ยอมอยู่แล้วเพราะมันเป็นพื้นแผ่นดินไทยใช่ไหมคะทุกคนมันก็ต้องปกปักรักษาหวงหวงแหนอธิปไตยของตัวเอง หวงแหนนะคะโบราณสถานของประเทศตัวเองไว้เพราะนั่นมันคือแผ่นดินไทย โบราณสถานมันก็ตั้งอยู่ในแผ่นดินไทยไงคนไทยถึงไม่ยอมจนกระทั่ง บอก ถ้าถึงขั้นปิด ปราสาทก็ต้องรบ ก็เป็นจริงตามคาด พอปิดปุ๊บก็รบทันที นะคะมันจึงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ใน ในที่บอกว่า ยุคทุกยุคทุกสมัยที่มีปัญหาแต่ไม่เคยสะสางนั่นแหละค่ะเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้แล้วกันนะคะในคลิปนี้ก็ เล่าประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ